เทพทับหลวง นี่คือบังแรกเปิดหัวในปี 2566 นะครับสำหรับทีมงานเทพทับหลวงครับ ได้มือนำดีนะครับ สั่งไม้นะครับ ดาวดงไม้นะครับ มาเป็นมือนำ คันเทพให้นะครับสำหรับทีมงานเทพทับหลวงครับ
กับคุยกันนะครับคุยกันเสวนากันการทำมาค้าขายนี่ ประวัติตลาดใดนะครับ
นาทีระทึกใจ กับทีมงานของเทพทับหลวง
สร้างโมสูราคานะครับ เนื่องจากเป็นบังแรกชุดแรกบล็อกไม้บังแรกนะครับ
เรียบร้อย
กา
ตั้ง
สร้างกายะ
ไอ้ที่ให้สัญญาณเลยเด้อ
มาเมืองลำโตนะครับ ราคาสูงนะครับ พี่น้อง จ้ะ
ทุกจุดทุกมอง
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะครับขึ้นสูง สูง ลงซาซาทำเวลาได้หลายๆของงาน เทพทับหลวงจงโชคดี 3 2 1 ไป
เทพทับหลวง ไปตึงๆนะครับ
สมัยใหม่พ่อดิ
ถือว่าการสปีดโตถือว่าดีครับแต่ว่าลำดาบนะครับ
ลำดาบนะครับ เป็นเกลียวตลอดทาง
เป็นเกลียวยึกยักเลยอ่ะพี่น้อง
หางเบิ้งกันนะเบิ้งหางกันนะพี่
เสกหางเลยนะครับ
เบิ้งหางมันโค้งแห้ง
ยึกลักยึกยัก
เป็นในตีกรอบครับ
เป็นไม้ตีกอล์ฟนะครับ
นะ
นี่แหละพี่น้องสร้างโมมั่นใจนะครับเนื่องจากเป็นบั้งไฟ
โอ้โล่เลย
หัวด้านไหนพี่
บังแรกชุดแรกบังแรกนะครับเป็นบล็อกไม้นะครับ
หัวด้านซ้ายหางด้านซ้าย
โอ้ เราพับ
เป็นบั้งไฟพิการนะครับ จะรอลุ้นรอชมเวลาจริงนะครับ รอลุ้นเวลาจริงเลยพี่น้อง เนื่องจากเป็นบั้งไฟพิการนะครับ เบื้องต้นก็ ข้อหางหักนะครับ ทีมงานก็ทำเต็มที่แล้วครับสู้แล้วสู้ไหวครับ
ขอบคุณงานจากทำดีที่สุดแล้วครับทีมงานเทพทับหลวง
ทีมงานเทพทับหลวงครับ รอเวลาจริงเลยครับ บั้งไฟสดๆนำ
ตุ้มออกหางโค้งดาว ที่รีกันไปไหลจำพื้น ออกเวลา
35 ครับ
นะ
45มาหลายคนปะ
4 คนครับ
กินกันลูกพลาดครับ พลาดแล้วพลาดเลย เอาเตรียมซอยบังต่อไปครับ
อ่ะสู้แล้วสู้บ่ไหวครับสำหรับทีมงานเทพทับหลวงครับ กาอยู่สองนิดๆเนี่ยแล้วครับเป็นบั้งไฟพิการพี่น้อง
โอ้ยมาให้13,000มันก็ขาด เน่าสั่งลุย ยังจะมีไว้ทับหลวง แก้ว
ตำแหน่งหางกันนะอยู่ฝ่า ขาวหนูสองก้อนนี้แหละครับ
เป็นบั้งไฟ ตัดซากหางขาด
เป็นบั้งไฟตัดซากหางขาดนะครับ อ่ะแจ้งเวลาครับเวลาไม่ผ่านครับอยู่ในจุด
เวลาไม่ผ่าน
ฝา ขาวก้อนกลมนะครับ
ครับในเรื่องของ เทพตำรวจ
มีเศษซากส่วนหางนะครับอยู่ฝาขาวหนูน้ำแหลมนะครับก่อนจะหอดปลายใหม่นี่ครับ
ว่าบั้งไฟบั้งนี้
ส่วนซากเครื่องนะครับห่างกันประมาณ10 วานี่ครับ
กันนะครับ
หัวนะครับส่วนหางนะครับติดตาสาวครับกำลังฉีตกหอดพื้นครับ
เป็นบั้งไฟตัดซากกับหางขาดนะครับ
กระทบครับำลงครับ
ต่ ไม่ผ่าน
หวีดตึงนะครับยังอีกส่วนสากหัวนะครับกำลังจะ ไหลลงมาตามนะครับ
ครับขอ
เวลาไม่ผ่านครับสำหรับทีมงานเทพตำรวจครับสู่ต่อไปนะครับสำหรับทีมงาน